ก่อนล้างตู้แอร์นะครับผมสภาพตู้แอร์จะเป็นแบบนี้นะครับผมหลังล้างนะครับผมนี่ครับ หลังล้าง ตู้แอร์นะครับ Lancer Cedia นะครับ New Lancer นะครับใช้ตู้เดียวกันนะครับนี่เวลาล้างนะครับวาล์วเราก็ต้องล้างด้วยนะครับนี่ครับวาล์ว นะครับความสะอาดนะครับจะต้องสะอาดทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ใช้แอปอะไรนะครับแต่งนะครับถ่ายเพียวๆเลยนะครับเวลาล้างตู้แอร์นะครับถ้าเราถอดออกมานะครับยังไงก็สะอาดนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ สะอาดแน่นอนนะครับ ทั้งสองด้านนะครับนี่ครับขาวจั๊วเลย นะครับผม นะครับก่อนหน้านะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราพลิกดูนะครับด้านหลังนะครับ นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับขาวไหมนี่ครับตู้แอร์สะอาดเหมือนใหม่นะครับนี่ครับ สะอาดแน่นอนนะครับสะอาดทั้งสองด้านนะครับถ้าถอดล้างนะครับถอดตู้ล้างนะครับยังไงก็สะอาดแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับผมสนใจเข้าใช้บริการนะครับผมร้าน AP Auto Air Service ครับ 0890653429 ครับสวัสดีครับ